วันนี้แจ๋วเอานมให้ น้องอิวกิน วันนี้แจ๋วเลี้ยง ลูกสาว น้องอิวกินนม ตาลอยหลับแล้วลูก ง่วงนอนจัด วันนี้พ่อพาไปเที่ยวมา ไปเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิต
ไหนน้องอิวตัดลูกนิมิตด้วยตัดหวายด้วย
ให้น้องอิวตัดหวายลูกนิมิตด้วยวันนี้ แต่กยายสองคน แล้วพ่อก็พาน้องอิวไปเดินเที่ยวโลตัส ไปซื้อของใช้ของน้องอิว หลับตลอดเลยนะลูก